เอาสิพามาเบิ่งหมูน้อยเพิ่นอยากเข้าหั่นบ่เวลาเพิ่นอยากเข้า เอาออกมาได้เฉยนี่ อู้ โอ้ออกมาได้เฉยนี่ มามามาพี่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  นี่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  มามามา นี่นี่เพิ่นอยากเข้านี่คือหมาน้อยเลยสิโดดขึ้นนี่นี่ โดดขึ้นกินเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย ฮะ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  อ่า อ่าอ่าอ่า มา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  โอ้ หิวแห้งหิวแห้ง เอามาต้องจัดให้เพิ่นเอามามาเอานี่นี่ อ่าฟังเสียงดูด เอาเอา ผ้าพันคอถึกน้ำหมดแล้ว โอ้ย เสียหัวซุบลงให้ยังก็ค่อยดูดตัวว่า รอดเอ้ยกินบ่คือหมู โอ้เช้านี้เอาหัวอาหารให้น้อยโพดเช้านี้นะ ลองเอาหัวอาหารมาแซ่ให้ตื่มบ่พี่น้อง นี่ลองหัวอาหารแซ่ให้เพิ่นบ่ นี่เอาลองเบิ่ง เอาลองเบิ่งเพิ่นสิกินบ่ เอา เอา ลองดู คันบ่มีน้ำนมก็บ่กินได้หั่นมีแต่ตอนหัวอาหาร อืมนิสัยนะรอด เดี๋ยวนี้เบ่งขึ้นแล้วได้บ่คือตอน อาทิตย์แล้วได้อาทิตย์แล้วโอ้ยจอยขึ้นแล้วไงมื้อนี้เบ่งอ่องล่องอยู่กินหลายจนย่านท้องมันแตก มึงดู ท้องขนาดบ่ทันกินข้าวเช้าเลยท้องเบ่งมื้อนี้ ไปกินอยู่พูดอันเพิ่นให้ได้กินเลยนะ แน่ๆๆๆๆๆเฮ็ดอันนี้บ่ได้เด้พี่น้อง แน่ๆๆๆป๊าบถอกปื๊บคนนี้แน่เอา อืม มีผ้าพันคอพร้อมรอดมารอดรอด อืม เลียกล้องเด้อ กินไปกินไป เอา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  กินผู้อิ่มผู้เศร้าเนาะ เอาเฮ้ยพี่เอาเอา นี่ ก้นก็เริ่มกลมแล้วนะจังไดก็มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เหลี่ยมซุนี้ก็หมดแล้วนี่ เหลี่ยมก้นนี่มื้ออื่นมื้อฮื้อก็หมดละ แต่ยังมีน้อยหนึ่งเนาะหาก็เริ่มกินห้ำหาก็เริ่มกินหัวอาหาร สามมื้อนี่ อิ่มแล้วบ่ฮะอิ่มแล้วบ่อิ่มแล้วสิไป เช็ดปากนุ่งเครื่องได้นุ่งเสื้อได้เอา หืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย เนี่ย อิ่มละ อิ่มแล้วบ่หลอดเอ้ย อิ่มแล้วบ่ หืม สงสัยจะอิ่มแล้วพี่น้อง อิ่มแล้วไปเช็ดปากได้ อืม มันบ่อยากกินหัวอาหารบัดเดียวบัดมันยากยากมาแท้ๆไหมพี่น้อง กินในหัวอาหารก็ได้ ฮะ เอาสรุปเอาจังไหนดี บ่กินต่อเว ล้างหน้าล้างตาได้เฮ้ย เออมันก็เริ่มเริ่มเริ่มกินแล้วเริ่มเริ่มกัดเริ่มย่ำแล้วพี่น้อง เริ่มกัดเริ่มย่ำเริ่มดูดแล้วดูดน้อยหนึ่งก็ได้นะนี่นี่นี่จะไปเลียตีนกัน อ๋อ อ๋ออ๋อ อิ่มแล้วก็บ่ต้องกินตัวอิ่มแล้วจะมากินอยู่ เฮ้ย อิ่มแล้วบ่ ไปอิ่มแล้วล้างปากไป นี่ โอ้โห มามามา ไปใช้ละหลอด มามามา มาพี่มา ยังบ่เอาใส่ขาหลังเถอะได้เอาดุดดุดดุดนี่ตุ้มซ้อมไว้แน่ออกกำลังกายกินข้าวแล้วออกกำลังกายเด้อ แน่ แน่แน่ เอาเอา เอาโอ้แป่งผ้าพันคอกันโอ้ผ้าพันคอลุดลุดลุดลุยซี่ซะนะ เออมาแป่งผ้าพันคอบ่ให้กินแล้วบ่ให้กินแล้ว พอแล้วจะมาแล่นล้างหน้าล้างตาจะมาแล่นใส่อีกตืมเด้ เสร็จซบเสร็จปากจะมาแล่นใส่อีกตืมเด้บ่ให้กินแล้วเด้ หมดโปรโมชั่นแล้วเด้โอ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 ้ย อ่า อืม ก็มุดรูดอยู่พี่น้องเริ่มตุ้ยแล้ว เริ่มตุ้ยแล้วเนาะ ฮะ เริ่มตุ้ยแล้ว เจ้าไหนสิไปเก็บผัก เก็บผักมาคั่วพี่น้องเอ้ย อ้วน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  อ้วนอ้วนอ้วน อ้วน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 เอาเอาเอา อ้วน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 เอาเฮ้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 มามาหนีป้ามันบุกดูเอาเอามาเอามาเอามาเอออุ้ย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 โอ้ยโอ้ยไปหมดไฟก่อนเนาะพี่น้องเอาแล้วแล้วบ่เสร็จสิ้นแล้วบ่หืมหืมสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วบ่มื้อนี้สิออกไปซื้อหยังมาให้กินเนาะเช้านี้ขนมหยังเนาะแบบว่าสิไปซื้อขนมมาให้บุญรอดกินเอาขนมหยังดีหืมเอาขนมสั่งดีรอดเอาแบบว่าเฮาเอาอาหารให้เอานมให้กินแล้วเฮาก็ต้องมาลิ้นน้ำเพิ่นเพื่อสร้างความสัมพันธ์กันเด้พี่น้องสร้างความผูกพันให้มันให้มันจื้อเด้มันจื้อกินเฮาได้ไปใส่เฮาเอิ้นมันก็แล่นน้ำก้นดิกๆๆๆไปได้นี่หืมหืมหืมเฮายังบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำเธอต้องเอามาเกลือหัวอาหารให้มันแล้วหัวอาหารมาให้กินแหละบ่ซั่นบ่ยอมให้คือหยังนี่ฮ้องคือหยังนี่พี่น้องเอ้ยเอาปิดคลิปได้ไหมรอดปิดคลิปได้ไหมเอารอดเอาปิดคลิปให้ก่อนไหมเอาเอาปิดคลิปแน่ไหมปิดคลิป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 เออปิดคลิปเอาปิดคลิปพร้อมปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิปนี่นะโอ้ยเอาเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อเก็บผักคั่วผักกินข้าวกินน้ำก่อนแล้วถ้าส้มคลิปต่อไปของมื้อนี้นะ